สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันจันทร์ก็เลยกลับมากับรายการ Music Monday กันตามเคย โดยที่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง dark dark ในวงการดนตรีกันต่อดีกว่าครับ ทุกคนเคยได้ยินสิ่งที่เรียกว่า The twenty-seven Club ไหม Club ยี่สิบเจ็ด คนอาจจะคิดว่ามันคือคลับที่คน ยี่สิบเจ็ด คนมาปาร์ตี้ด้วยกันหรือเปล่าหรือยังไง แต่มันไม่ใช่นะครับ มัน dark กว่านั้นเยอะคลับ ยี่สิบเจ็ด มันคือรวมศิลปินที่เสียชีวิตตอนที่อายุ ยี่สิบเจ็ด พอดีนะครับ โดยที่ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเคสดังๆที่เสียชีวิตตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ทำไมมันถึงเป็นเรื่องดังขึ้นมาได้ ทำไมคนถึงสร้างคำว่า ยี่สิบเจ็ด คลับขึ้นมา เคสแรกที่ดังๆเลยก็คือเคสของ Brian Jones จากวง Rolling Stone นะครับ เขาได้เสียชีวิตด้วยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีในปี หนึ่งเก้าหกเก้าโดยที่ก่อนเขาจะเสียชีวิตนั้นเพื่อนๆในวงเขาก็ได้พูดถึงสถานการณ์ของเขาเยอะว่าช่วงนั้นนะเขาได้ติดยามากๆ เขาไม่ค่อยมีสติทำอะไรแปลกๆที่ทำให้ตำรวจต้องมาจับเขาหลายรอบ ก็เลยเหมือนจะเห็นวี่แววแล้วว่าแบบสภาพเขาค่อนข้างจะไม่ดีเลย หลังจากการผ่านไปของเขาจิมมี่เฮนดริกซ์ก็ได้เสียใจกับเรื่องนี้มากๆ แล้วก็แต่งเพลงขึ้นมาให้สำหรับการเสียไปของ Brian Jones ซึ่งสิ่งที่แปลกที่สุดก็คือหลังจากที่จิมมี่เฮนดริกซ์เขาแต่งเพลงนั้นให้ผ่านไปปีเดียวตัวจิมมี่เฮนดริกซ์เองก็ได้เข้าแก๊ง The twenty-seven Club เหมือนกัน แล้วก็ด้วยเหตุผลคล้ายๆกันด้วยก็คือการ overdose จากยาเสพติด แต่ว่าคนรอบตัวเขาหลายๆคนก็ได้ออกมาพูดว่าเขาไม่เชื่อว่าจิมมี่เฮนดริกซ์ได้ตายจากการ overdose เขาเชื่อว่าเขาถูกวางยาหรือว่าอะไรก็ตามที่ไม่ได้เป็นเพราะตัวเขาเอง แต่ว่าคนใกล้ชิดเขาหลายคนก็บอกว่าหลักฐานพวกนี้ไม่สามารถเอาไปให้ตำรวจได้ เพราะว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับมาเฟียหรืออะไรก็ตาม เอาเป็นว่าในที่สุดแล้วเราก็เลยยังไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงกันแน่ แต่ว่าถ้าตามเรื่อง Official คือเป็นเพราะ overdose ด้วยยาในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ก็มีเคสแบบนี้ที่เป็นศิลปินตายตอนอายุ สิบเจ็ด อีกหลายเคส แต่เราจะข้ามมาเคสที่ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดังขึ้นมามากๆเคสหนึ่งดีกว่า ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ก็คือการเสียไปของเคิร์ตโคเบน ด้วยความที่เคิร์ตโคเบนเสียชีวิตตอนที่อายุ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกัน เขาก็เลยทำให้การมีอยู่ของคลับ ยี่สิบเจ็ด เป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงในสังคมมากขึ้นเยอะเคิร์ตโคเบนได้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย แล้วข้างๆจากศพเขาก็มีโน้ตที่เขาเขียนเกี่ยวกับความเบื่อหน่ายในชีวิตความเบื่อหน่ายในการแต่งเพลง แล้วเขาก็แม้แต่เขียนว่าถ้าเขาจะ burn out จากการทำเพลงเขาขอ burn out แบบหายไปจากโลกนี้เลยยังจะดีกว่า แต่คล้ายๆกับของเรื่องจิมมี่เฮนดริกซ์ก็มีหลายคนพูดว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าตัวตาย มีคนฆ่าเขาเมียเขาเป็นคนฆ่าใครฆ่าอะไรก็ตามมันมี conspiracy theory อีกมากมาย แต่ว่าเราค่อยมาพูดถึงเรื่องนั้นในคลิปอื่น วันนี้เรามาพูดถึงคลับ ยี่สิบเจ็ด กันต่อดีกว่า คนต่อไปที่ใกล้กับปัจจุบันมากขึ้นมากก็คือเอมี่ไวน์เฮาส์ เอมี่ไวน์เฮาส์ได้เสียชีวิตในอายุ ยี่สิบเจ็ด ตอนปี สองพันสิบเอ็ด โดยสาเหตุของการเสียชีวิตก็คือ alcohol poisoning หรือว่าแปลง่ายก็คือเขาติดการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปจนร่างกายเขารับไม่ไหว คนรอบตัวเอมี่ได้พยายามให้เธอไป rehab หรือไปศูนย์บำบัดด้านนี้หลายครั้งแล้ว ซึ่งเธอก็พยายามปฏิเสธตลอด โดยที่นอกจากจะพยายามปฏิเสธแล้วยังจะแต่งเพลงที่ชื่อ Rehab ด้วย ซึ่งเป็นเพลงที่ดังมากๆของเธอที่เธอร้องเกี่ยวกับว่าเธอไม่อยากไป rehab แต่ในที่สุดพอเธอรู้ตัวว่าเธอต้องไปจริงๆ ถึงเธอจะพยายามไปแล้ว มันก็สายเกินไปแล้ว และในที่สุดเธอก็เสียชีวิตจากการติดแอลกอฮอล์และก็ยาเสพติดอื่นๆอีกด้วย อย่างที่เห็นนะครับว่าในแก๊ง ยี่สิบเจ็ด คลับนี้นอกจากว่าจะเสียชีวิตในอายุเท่ากันแล้ว ยังมีเหตุผลคล้ายๆกันเยอะมากๆเลย ก็คือด้านเกี่ยวกับยาเสพติด overdose แอลกอฮอล์แม้แต่ในเคสคนที่อยู่ใน ยี่สิบเจ็ด คลับที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ ส่วนมากก็จะเป็นเหตุผลนี้อยู่ดี The ยี่สิบเจ็ด Club อันนี้ได้เป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงเยอะขึ้นและเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนคนพยายามหา pattern ด้วยซ้ำว่าทำไมถึงต้องเสียชีวิตตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด มันมี pattern อะไรที่ทำให้เราสามารถมองเห็นได้ไหมว่ามันมีอะไรเบื้องหลังหรือเปล่า แต่ยิ่งหาก็ยิ่งไม่เจออะไรนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็นความบังเอิญมากกว่า และยิ่งในปัจจุบันพอมาศึกษาเรื่อง The twenty-seven Club มากขึ้น ก็กลายว่ามาค้นพบคลับอื่นๆมากกว่าเดิม เพราะว่าช่วงปีหลายปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีศิลปินที่เสียชีวิตตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด มากขึ้นแทน หรือ ยี่สิบห้า สามสิบสอง อะไรประมาณนี้ pattern เบื้องหลัง ยี่สิบเจ็ด คลับทั้งหลายมันก็เลยเริ่มหายไป เพราะว่ามันก็เริ่มชัดมากขึ้นนะนะว่าแบบ <laughs> มันเป็นความบังเอิญมากกว่า แล้วทำไม ยี่สิบเจ็ด คลับถึงถูกพูดถึงเป็นพิเศษเลย ถึงเราจะมีแรปเปอร์ตายตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด มากขึ้นหรืออะไรก็ตาม ก็ไม่ได้มีอะไรถูกพูดถึงมากเท่า The ยี่สิบเจ็ด Club อันนี้ เหตุผลหลักๆเลย ผมว่ามันมีอยู่ สอง จุดนะครับ ก็คือในสมัยก่อนเรื่องพวกนี้มันถูกเอามาใส่ในสื่อเยอะนะครับ ว่าแบบพอศิลปินตายเป็น pattern อายุเนี้ยก็เลยถูกพูดถึงในสื่อมากขึ้น แล้วพอมันเป็นเรื่องสำคัญในสื่อเมื่อไหร่ถึงแม้ปัจจุบันเนี้ยจะไม่ได้เป็นแบบ topic หลักๆในสื่อแล้ว ศิลปินหลายคนก็เลยเอามาแรปด้วยแม้แต่แม็กมิลเลอร์หรือว่า เอ็กซ์ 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 Tentacion อะไรเขาก็เอามาแรปในเพลง หรือแบบศิลปินปัจจุบันก็เอามาใส่ในเนื้อเพลงตัวเองที่จะพูดถึง ยี่สิบเจ็ด คลับผมเราไม่อยากจอย ยี่สิบเจ็ด คลับอะไรทำนองนี้ แล้วศิลปินบางคนที่พูดถึง ยี่สิบเจ็ด คลับในเนื้อเพลงตัวเองก็เป็นศิลปินที่เสียชีวิตไปไม่นานนี้ด้วย มันก็เลยยิ่งทำให้คนรู้จักหรือพูดถึงมันมากขึ้น ถึงแม้ว่าเคสหลักๆจะเป็นเคสที่เกิดขึ้นมานานแล้วก็ตาม คลิปนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ถ้ามีใครมีข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับ ยี่สิบเจ็ด คลับหรือเกี่ยวกับเคสที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือไม่ได้ลงรายละเอียด ก็สามารถมาคอมเมนต์แชร์ความรู้กันด้านล่างได้ หรือว่าถ้ามีจุดไหนที่ผมพูดผิดหรืออะไรก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย แล้วก็อย่าลืมมาแก้ให้ผมฟังในคอมเมนต์ข้างล่างด้วยจะได้ หรือถ้าใครอยากให้ผมเจาะเรื่องไหนเรื่องของเคิร์ตโคเบนเป็นหลักหรืออะไรก็ตามก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ถึงจุดนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราอย่างเช่นเคยไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ